สวัสดีครับผมตอนนี้เรามาถึงงานมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้บรรยากาศก็ท้องฟ้าโปร่งแจ้งลมอาจจะแห้งจักหน่อยกำลังถ่ายเด็กหน่อยตอนนี้กำลังเอาของไปเก็บที่พากันไปหาอย่างแนวหาแนวกินเพราะว่าถ้าได้กินข้าวแลงเลยเดี๋ยวขอสิพาไปเบิ่งผู้ไกลแล้ว
ปล่อยลง เว้าอาการ อัปเดตอาการให้เพิ่นฟัง
อ่า พี่น้องเอ้ยต้องซื้อละเด้อนมแอลินต้องเข้าละเด้อพอเราเคล็ดขัดยอกแห้งแล้วเราต้องเสริมกระดูก
เพิ่น โอ๊ย บ่ไหว เอามันพากันแล้วไป
ลบลบแม่ลบ
มันพากันเฮ็ดอิหยังอยู่
ลบลบ
อ่า เด็กน้อยไปกินข้าวพี่น้อง มาฮอดแล้วบ่ทันได้กินข้าว
ว่า
กินตั้งแต่เมื่อคืนนี่ อันนี้มันสิเป็นข้าวเช้า
ว่า
ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลงในคาบเดียวกันเดะ
แม่น
เพราะว่าเรา
เออเนาะเราบ่ทันได้กินอะแม่นแม่น
กินแต่เลิกงาน เพราะว่ากินแต่เลิกงานแล้ว
ป๊าดอีหลีเด้อลืมแต่ว่าลืมกินข้าว
บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง
ลมว่อยๆ
คือสิบ่มีดอกฝน ลมพัดหนีเบิดแล้วล่ะ สถานที่ก็กว้างขวางดีอยู่เดะ มาครับพี่น้องมาเด้อ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามื้อนี้ทำการแสดงอยู่ไสเกาะ
อยู่ปั๊มคาเทคอยู่ข้างปะข้างปั๊มคาเทคลาดกระบัง
ข้างปั๊ม เอาอยู่ไสบอก
จำได้แค่นี้ล่ะแต่ละมื้อบ่เคยจำว่างานแต่ของสิเล่นอยู่ไสเด้พี่น้องเอ้ยพากันแบบว่าเนี่ยสมมุติว่าเล่นแล้วเสร็จปุ๊บจั่งคิดว่าเอ้าต้องไปเปิดเบิ่งว่าเอ้ามื้อต่อไปเราเล่นอยู่ไส
มาฮอด เออ
จั่งไปงานต่อบ่เคยคิดไว้ก่อนเลยว่าเออมื้อนี้เล่นอยู่ไสอยู่ไสผู้อื่นถามอะแฟนคลับถามว่ามื้อนี้เล่นอยู่ไสบ่บ่เคยรู้เรื่อง
สรุป สรุปอยู่ไสบัดนี้
อยู่ลาดกระบัง
ลาดกระบัง
เอออยู่ข้างปั๊มคาเทคอันนี้เราเล่นอยู่ตรงไหนต่อ
ฮะ
หม้องนี้คือหม้องใดนี่
อยู่ตลาดฉลองกรุง
ตลาดฉลองกรุง
<laughs>
ถามเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นจั่งใดแหน่ ขึ้นเพลงแรกก็คือเห็นแต่ล้มหงาย เห็นแต่ล้มปางงางเลยนี่
นั่นแหละว่ามันมักเล่นใหญ่
หมื่น
กะเทยน่ะมันมักเล่นใหญ่
เกือบว่าหมื่น
โหดคัก เป็นตาเก็บอยู่เดะ
บัสเราแบบเฮาวินหัวอยู่แม่นบ่ล้มลงไปแม่มันคือจะมันชาไปเบิดโตนี่แม่
<laughs> อู้ยพาไปเบิดโต
เห็นแต่ล้มตึ้งลงเนาะ เทิงละโตนเทิงอยากหัวบัดนี้
<laughs>
เทิงมือ
มาพ้อเจ้าของนี่โอ๊ย
แบบเอา
ห่ามึงเอ๊ย
บาดแบบหัวกะช้าๆบัดเดียว
บ่เวทีมันลื่นเมื่อคืนนี้พอฝนตกแล้วเวทีมันมื่นเกือบบ่มีดอกยาง <laughs> เหยียบน้ำไปก็พะเลิดหั้นแหล้ว
แม่น มีดอกยางแล้ว
เกือบเอียงบ่มีดอกยางงง้
เลี้ยวไปเลี้ยวไป ห องน้ำขึ้นทันได้ดอกที่เลี้ยวไป ดูบ่ดี
แล้วไป
อิหยังสิ สิไปไสมาล็อกในดีแท้
เฮ้ยมันมาแต่งตัวอิหยังมันมันต้องมีแนวไปนี่
บ่มี
มันแต่งตัวจั่งซี้
บ่มี มันเป็น
เอามานะดิ
ตลาดที่อันนี้หนูคนขายขายของคนหูจักหลายหนูเลยตั้งแต่ตัวดี
อืมปกติก็บ่ได้ดี <laughs>
ปั๊บ
เอิ้นโทรหาอีบีดแหน่ไป
โทรหาสโนว์วีดก่อนนะ
เอาสวดให้แต่งตัวจั่งซี้แฮ่งคืออีเหินคักซะนี่เอา
ไป
นี่แหม
เออ มาใส่
คือบ่
ใส่กางเกงแม่ป้าได้ไหม
เออกางเกงแม่ป้าเสื้อจั่งซี้แฮ่งคือคักอีบีดเด้
ไปขี่อยู่ฟัง
คือเสียนี่มัน
อ๋อมันไปแล้วก่อนมันไปก่อนแล้วบอกฮาร์ดบีทปวดขี่นะคะเล่นไปขี่แล้ว
เออ ไป หาสวย
วันนี้จะซื้อทุเรียนเลี้ยงอีหมูกันมาว่าอยากกินทุเรียน
ลมเย็นดีมากเลย ทุกคนหันมาหาหน่อย
แหมผู้ไกลอยากได้
ทุกคนหันมาหาหน่อย
ว่าถ่ายได้สวย
เอามานั่งอยู่เขียว
ไป
ขายได้สวย
ซ้ำนี่บ่
ไม่ยังขายสวย
รักใครเดี๋ยว
เกี่ยว
ไม่กล้าเขียว
เฮ็ดกับว่าสวยว่าเฮ็ดกับว่าสวย
โอ้ยถ้าจะพูด
<laughs> วันนี้เราจะกินอะไรดี
มีแม่ตรงนี้เลย
ขอบ
อ่าว่าแต่กลับกล่องเลยเด้อ
ขิงเอง แบมขิง
เออ
ก็ซื้อยี่สิบสามอัลตร้าสิคะ
อ่ะ ไม่อยากได้สิ
ได้ซื้อเงิน
เครื่องละสี่หมื่นกว่านะซื้อเลย
ได้เดี๋ยวแม่ซื้อเงินสดเดี๋ยวแม่ไปกู้อีออนแป๊บ
แม่ไม่
บริษัทอีออนหรือเปล่าคะ
แม่ไม่ขี้เกียจสูงงวดหรอก
ดิฉัน
เว้ย แม่เครื่องเก่าหนูยังผ่อนไม่หมดเลย
เอาไม่ใส่ ยังมีรูปหน้าบน
เอียเกาะอี
ไปยืน
เนี่ยจะวีนมากเลยนะไม่มีรูปยศทนเนี่ย
ซีแหม นั่นชื่อเอียเกาะ ของอีซีแหม
เออ
ใครเนี่ย
เครียดเครียดเนี่ย
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอามาแปะกันสิบอก
ใครนี่
ฮะ
ใครนี่
โปสเตอร์รูปนี้ต้องมีมานะนะ แล้วมึงไปบังแม่แก้มนี่นะ แม่แก้มวีนมึงนะนี่
อ่ะ ปอบบ่
แม่จะวีน
อันนี้ปอบดิ
แม่นอยู่บ่
อันนี้ปอบ
พอ
ไปแม่รถออกมา
ไปหน่อยไปไปหาแนวกินเฮ้า
แจ็คพูดใดโอ๊ย แม่งปอรูปยังติดอยู่เลย
เอาไปหาสู้เขา
จะคือครั้งนี้จะเอาไว้มึงใด
อยู่ คืออย่างก่อน คืออย่าง
ต้องออกเงินอย่าง
เขาเอิ้นว่ากับผู้ออมสิน
เออออมสิน ไปยังเลยคือว่าไปทักมันดี
ข้างมึง
มานาเพิ่นสิไปอาหารแพะ
หอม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 โอ้
เฮาสิกินอีหยังวันนี้เอา
ฮะ
เฮาสิกินหยัง
ไอ้พ่อไอ้เด็ดแม่
นี่
ก็เธอ
แม่ทายคู่บ่หนูสิทายให้
นายเห็นบอกแม่จะซื้อของผักหวานมาฝาก
มาหนูทายให้ก็ได้ครับ
ให้แม่เนี่ยส้มสี
เออส้มสีทายแม่
มาแม่หนูทายให้
<laughs>
เอา
ทายอันนี้เศร้าแน่
เออ
ถือ ของฝากกระไดนอนกัดซีนให้
ขอบคุณคร
ทายจังไดั
บผม
ทายจังไดบ่ให้เห็นท้องฟ้า
อืม
เราเนี่ยกับครับเนี่ย
อ้าวไม่ได้มาด้วยเหรอ
วันนี้เสนอคำว่า
อุ้ยเด็กขับพูด
ใช้คำว่าอะไรเสนอที่
ควรไปละ ฮาบิดฮาบิดบอกไปย่างใส่
ฮะ เทศ ตลาดตลาดที่เฮาอีวีดมันบอกอยู่ทางพุ่นอ่ะมีแต่แนวแนวกินแซ่บๆแต่ว่าเราต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไป ที่เฮาขี่กายเมื่อกี้นี่ไหม ตรงนั้นไหม
เอาเขาที่เก็บของหมดตู้แล้ว
คอยถามมา ลาบคดีเขาติดไปป่ะลาบยโสลาบลาบสารคามสิมันต่างกันจังไดเอาคอยกินมาก็มีก็คือกันหมดเอา
ลาบสกุลเคยกินบ่
เออเป็นหยังมันเป็นจังไดลาบแล่นบ่
กระลาบคือกันนี่ล่ะ
ลาบเลียน คือลาบกระป๋อมบ่ อะไร ท่านยศมีพิรุธนะ
มันไกลขนาดนั้นเด้อ
เมื่อนานเรากินลาบเขาไปกินลาบสกล
บ่ได้เกลือเลย นี่ยังว่าทุกคน
<laughs> เอา
เอาแต่ละพี่น้องถ้าก็ไปหา เออ ช่วยก่อนพี่น้องหาร้านแล้วอยู่ได้กินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไปไป
เอาฮัดบีดโทรมาอย่างนี้มานาโทรหาฮัดบีดให้แน่
ย่างมาเครื่องทางเหรอกายเครื่องทางแล้วท่านได้ว่าสิกินอีหยังอยู่ย่างเข้าตลาดก็สิฮ้อนเด้เด้เป็นตาฮ้อนแท้นั่นเด้นู่นมันอยู่พุ่น
โทรมาทำไม
ป๊าดเบิ่งเอาโทรศัพท์ซูมฮอดเห็นอีสโนว์เบล
อย่ามาขิงนะ
นี่ดูเอานี่พี่น้องนี่โทรศัพท์มันซูมฮอดเห็นเห็นอีฮาร์ดบีทบ่นั่นมานะหัวบังลูก
แบบขิงด้วยเนี่ยนี่
เอา
แบบขิงเลย
นี่โอ้ยเพิ่นพบปะทักทายแฟนคลับสวัสดีค่ะเอ้ยขอบคุณค่ะ
สอบไว้แม่สิพาบินไป
อีหล่าจะขึ้นนะ
แม่จะพาบินไปเที่ยวกัมพูชา
แม่น
โอ้ยขาไปฟังบาอีบีดก็ได้แล้วช่องเมฆนะนะ
กัมพูชาแหม
เอากัมพูชาอยู่หม่องไหนวะ
ลาวเออเขมร
เขมรอยู่ตรง
เราพูดได้
เขมรต้องไปทางนั้นนี่เออเขมรต้องไปเอากระสุนศรีสะเกษกลับไปได้เมิด
เขมรเกสุรินทร์ตัวเนาะ สาแก้ว เออ ก็ว่าไปขามวันฮัดบีดคุณเนาะ
เอาไปอีไฮบีดที่ศรีเกต
เอาเถอะ
มันบอกว่า
ได้เลย
บีดบ้านเธอติดกัมพูชาหรือแคมโบ
ตีทั้งสอง
ติดทั้งสองนั่นบ่
ตีทั้งกัมพูชาตีทั้งลาว
มา
เครื่องหลายประเทศให้มีรถเขาแล้วสิไป
เอามาเราเป็นลูกครึ่งเนี่ยนั่น
อันไหนแล้ว
เอาหน้าคือสวยเธอโมเนี่ย
นี่แม่เนี่ยร้านฮอนด้าบางหันเสียยามทุกอย่างก็ปิดแล้ว
ร้านอีหยัง
ฮอนด้าฉันออกรถมอออกรถมอไซค์อยู่ห่างแต่ว่าฉันเขาได้เอาเหรียญเหรียญเขียว
บอกมาสิไปเอาเหลี่ยม เหลี่ยมเขียว
เหรียญแดง
สิไปกินไสสิกินนี่หรือสิไปตลาดหุ่น
เอาไปเอาเนี่ย ไปกินตลาดถูกปะ
แล้วถูกก็ย่างไปในใต้สะพานนิดเดียว
เดี๋ยวกูเบิ่งก่อนนิดเดียวเนี่ย
นิดเดียวเท่ากับ
ก็ได้เห็นมันสะพานลอยป่ะนั่น
หนึ่งกิโลเมตร
ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ด้วยครับให้น้องๆให้
เหรียญสะพานลอย
ปล่อยมันเพิ่นไอ้ไทยรูปกับ
หลายให้
เอฟ ซี เพิ่นก่อนแล้วหนูสิพากันไปหาแนวกินแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ